ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะฟิล พี่เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เรื่องที่พี่กำลังจะบอกฟิลทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง พี่ไม่อยากให้ฟิลต้องตาบอดหูหนวกอีกต่อไป แล้วฟิลก็คงไม่อยากเป็นคนโง่ตลอดไปถึงนัดพี่มาเจอในวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟิลคงรู้จากซันแล้วใช่ไหมว่านาวมีลูกมันทั้งหมด3คน พี่เป็นคนบอกซันเองแหละแต่ที่ฟิลคงยังไม่รู้ก็คือลูกทั้ง3คนของนาวเกิดมาจากผัวคนละคนทั้งหมดเท่ากับว่านาวมีผัวมาทั้งหมด3คน
ไม่น่าจริงนะพี่ นาวก็จะเป็นคนใสๆอะ
ใส่ก็แค่กับผู้ชายอย่างฟิลนั่นแหละที่จับไม่ได้ไล่ไม่ทันเขาหรอก
พี่เฟิร์น ก็นาวเขาบอกเองอะ ว่าเขาเป็นคน sensitive กับเรื่องแบบนี้
มันตอแหลทั้งนั้น มึงก็เชื่อมันไปได้
แล้วแต่ฟิลแล้วกันนะว่าจะตัดสินใจยังไง ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เรื่องนี้หรอก มีเพื่อนที่รู้จักมาเล่าให้ฟังแล้วพี่บังเอิญไปเห็นกับตาพอดี พี่ก็เลยจ้างนักสืบไปสืบว่าความจริงมันเป็นยังไง ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มาอยู่ในซองนี้หมดแล้ว
ขอบคุณมากนะพี่ ที่ยังห่วง
พี่ไม่ได้ห่วง พี่แค่ไม่อยากให้คนซื่อๆแสนดีอย่างฟิลถูกหลอกอีกต่อไป และพี่ก็ไม่ได้หวังให้เรากลับมาคบกันด้วย หมดธุระแล้ว พี่ขอตัวนะ
สวัสดีค่ะ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างไงค่ะฉันก็มีศักดิ์ศรี